It's as simple as something that nobody knows it.
ยังไม่มีวี่แววว่าจะถึง
Her eyes are as big as her bubbly toes on the feet of a queen of the hearts of the cards, and her feet are all covered with
กะมาก็จะมา อะไร ไม่เอามาสักอย่าง น้ำยังไม่มีจะกินเลย โอมตื่นไว้ตื่น
เอามา ทำไมเงินนะห้าร้อยบาทอะมันจะมีขายไหมมันเกาะนู้นน่ะ
tar balls and scars.
เป้าหมายอยู่โน่น
It's a
โทรศัพท์ก็ไม่เอา
เกือบละ
common
มา
เกือบละ
something that nobody knows it. Her beauty
แม่
มีแต่
will
งดู
กล้อง
follow
กลับ
มีแต่
wherever she goes, up the hill in the back
มีแต่กล้องกับตัง ห้าร้อยบาท
<laughs> ดูที่เดิมเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะคิด
of her house in the wood.
เลยว่าจะกลับยังไงเนี่ย
She loved me forever, I know she could.
ไปเร็วตื่นเซเว่นก็มีบนเกาะเนี่ย เร็ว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 
เฮ้ยเรือนั้นเขากำลังจะออกแล้วนะครับ
Remember when
ถึงแล้วครับ
you and me,
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ถ้าเรา ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยเลย
อ๋อ
แข็งแรงครับถ้าเกิดเรามีความพยายามเห็นไหมครับมันก็ต้องมาถึงสิครับ
all I wanted was some.
ดูบรรยากาศสักหน่อย เดี๋ยวเรากลับตรงไหนเนี่ย
สังเกตสีหน้าแจ่มใสไหมครับ พายมาแค่นี้ถ้ามีความพยายามทำไมจะมาไม่ถึงครับ แต่ตอนกลับเนี่ยครับไม่รู้ยังไงเลยนะครับ
ใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้เราอ่ะ
ระยะเวลานาฬิกาก็ไม่เอามาครับไม่มีอะไรสักอย่าง
ไม่เอาเงินมาห้าร้อย
เอามาแต่กล้องกับเงินห้าร้อยบาทของขายก็ไม่มี แล้วพี่หนึ่งเอามาแล้วไฟแช็กอะไฟแช็กอะทำอะไรได้บ้างพี่หนึ่ง
ก็นั่นอ่ะอย่างน้อยก็มีไฟเนาะอย่างน้อยมันอดตายหาปลาแถวนี้ ทำอาหารกิน
Nobody knows it. Her eyes are as big as her bubbly toes on the feet of a
ได้เวลากลับยังเนี่ย
สวยก็ไม่ค่อยสวย
queen of the hearts of the cards, and her feet are all covered with tar balls and scars.
มากนะครับเช่าเรือ มาชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาท มีแต่ขยะ พายเรือมาดูอะไรนะครับ เมื่อกี้แต่เมื่อกี้มีเรือเขามาจอดดูปะการังกันตรงนี้ใช่ไหมครับพี่หนึ่ง
It's a common something that
ใช่ ใช่
มีเรือมาจอดดู
nobody knows it. Her beauty will follow wherever she goes, up
ปะการังนี้แทนที่จะ ขอยืม
เออ
อะไรเขามาลอย
the hill in the back of her house in the wood.
เพราะเขาเขามาดำแถวนี้มีปะการังหมดเลยครับแต่พวกผมไม่มีอุปกรณ์อะไรสัก
She loved me forever, I know she could.
อย่างเลย แล้วจะดูอะไรเนี่ย ก็เลยมาดูแต่หินกระทรายแถวนี้
I remember
สบายไหมสบายใจไหม
สบายครับตอนนี้สบายแต่ตอนพายกลับเนี่ยครับ
you and me, how we used to be, just good friends,
ดูครับดูกล้ามเป็นมัดๆเลยเห็นไหมครับ
wouldn't give a damn.
ที่เนินเขานะครับ
All I wanted was some.
จากเกาะเมื่อกี้ นึกว่าไม่มีอะไรจะสวยสวยเหมือนกันนะเนี่ยดูตอนเย็นพระอาทิตย์ตกนี่
เข้าท่าครับ มียอดมีเนิน นี่ เดิน มาขยะนี่ภาพที่ไม่ควรจะ
She's got a whole lot of reason. She can't think of a single one that can justify it.
เห็น อย่างมากนะครับไม่รู้ใครช่าง
And he got none, but he thinks he got so many problems, and he got
พาย เรือมาทิ้งขยะแต่ คงไม่ใช่พวกผมอะครับ เพราะว่า อะไรก็ไม่พกมาก็คงไม่มีอะไรจะทิ้งอะนะครับ
too much time to waste.
มีเรือหาปลาอยู่ไกลนั่นอันนึง
His dreams are like
จะใช้เป็นขออาศัยเขากลับไหม หมดหรือยังครับหมดหรือ ยัง
simple as something that nobody knows. That her eyes are as big as her bubbly toes on the feet of a queen of the hearts of the card. Feet are infested with tar balls and la da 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 da. La da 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 da, la da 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 da.
La da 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 da, la da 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 da. La da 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 da, la da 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 da. La da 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 da, la da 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 da. La da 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 da.